สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ อยู่กับผมในเกม Flyff เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำอาชีพเบรดนะครับ เบรดนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่เลยมักจะมีปัญหานะครับ ไม่รู้ว่าจะลง status อะไรบ้างนะครับ ใช้ของอะไรยังไงนะครับ ช่วงนี้ก็มีถามเข้ามาเยอะนะครับใน inbox page แล้วก็ ในคลิปต่างๆที่ผมทำไว้นะครับ ก็จะมาคอมเมนต์ถามกัน นะครับ เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ อยู่ 2 อันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มันเก่ามากแล้วมันเป็นของเซิร์ฟเก่าอันนึง แล้วก็ของเซิร์ฟนี้ช่วงแรกๆอันนึงนะครับ ซึ่งยังไม่มีข้อมูลอะไรมาก นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำให้ดูอีกทีหนึ่งครับว่าจะใช้อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำเบรดสายโจมตีเดี่ยวนะครับ มันจะมีอยู่ 2 สายนะครับ ตีเดี่ยวกับสายลาก จะแนะนำตีเดี่ยวด้วยแล้วก็ลากด้วยนะครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งสายที่ 3 คือสายเวท อันนี้ยังไม่แนะนำนะครับ ขอเอาไว้แนะนำ part หน้าแล้วกันนะครับ เมื่อข้อมูลมันครบนะครับ โอเคนะครับ จะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มที่เบสสายตีเดี่ยวก่อนแล้วกันนะครับ สายตีเดี่ยวนี้จะแบ่งได้เป็น 2 จะบอกว่าลง status ได้ 2 แบบนะครับ ก็คือลง strength ล้วนก็ได้นะครับ เพื่อเอาความแรงของ damage ในตัวนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือลง strength พอประมาณนะครับ ก็คือลงเยอะๆนั่นแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าลงเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราจะแบ่งแต้มไปลง STA ด้วยนะครับ แล้วก็ลง DEX ด้วยเพื่อเอาค่าความแม่นยำแล้วก็ค่า crit rate นิดหน่อยนะครับ ก็อย่างตัวผมที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับผมลง strength อยู่ที่ 191 นะครับ ก็คือ ตอนนี้ผมเลเวล 120 master นะครับ จะตันไว้จะเอาคาไว้ที่เลเวลนี้นะครับ แล้วก็ลง STA 65 นะครับ 65 หรือ 85 85 นะครับ แล้วก็ DEX อยู่ที่ 22 นะครับ ถามว่าทำไมผมลงแบบนี้ ผมเอาตัวนี้ไปลงบอสด้วยนะครับ ลงลูสกะ ลงอะไรเงี้ย เอาไปโซโล่มันไหวนะครับ เลือดมันพอนะครับ โอเคนะ ส่วนถ้าเกิดใครที่ลง strength ล้วนเลยเนี่ย เลือดมันจะน้อยหน่อยพอเลือดมันน้อยปุ๊บ มันจะไปโซโล่บอสค่อนข้างยากนะครับ ก็ต้องทำของเยอะ ต้องทำ ชุดบวก 10 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หาผ้าคลุมหาหน้ากากอะไรที่บวกเลือด หรือแฟชั่นที่เพิ่มเลือดเยอะๆมานะครับ โอเคนะครับ status ที่ลงก็จะแนะนำว่าเป็นลงแบบที่ 1 ก็คือลง STA 50 ถึง 80 ประมาณนี้ครับ แบบที่ผมลงก็ได้นะครับ แล้วก็ DEX สัก 20 ถึง 40 นะครับ อย่างที่ผมลงมา 22 นะครับ ที่เหลือก็ลง strength ล้วนไปเลยนะครับส่วนแบบที่ 2 คือจะลง strength ล้วนไปเลยนะครับ เพื่อเอา damage pure ๆนะครับสำหรับสายหาของตีมอนธรรมดาทั่วไปนะครับ โอเค เรื่อง status ผ่านไปนะครับ มาดูเรื่องชุดและอาวุธกันบ้างนะครับ ชุดที่ใช้นะครับ ผมจะแนะนำเป็นเซต90 เซต105 แล้วก็เซต120 นะครับ 3 เซต นะครับ เอาไหนก็ได้เลือกเอาเลยนะครับ มีงบซื้อไหนก็ซื้อไปหรือถ้าเกิดเลเวลเกิน 120 ขึ้นไปแล้วก็จะมีเซต 125 นะครับ หรือก็ไม่ไปใส่เซต130 103 155 อะไรเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่งบนะครับ อันนี้คือแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบยังเวลไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ยาวๆด้วยนะครับ ทั้ง 3 เซตนี้ ไม่ว่าจะเป็นเซต90 เซต105 แล้วก็เซต120 นะครับ ถ้าจะให้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นเซต120 นะครับ ใน 3 เซตนี้ที่ผมแนะนำนะครับ หาได้ก็เอามาทำเอามาซื้อเอามาใส่นะครับ ปลุกดีๆ เจาะดีๆนะครับ แล้วก็บวกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ โอเค ส่วนอาวุธนะครับ อาวุธที่ใช้นะครับ ตั้งแต่เลเวล1ถึง60 ใส่อาวุธอะไรก็ได้นะครับ อาวุธร้านก็ได้ที่ NPC แจกฟรี 1 วันก็ได้นะครับ อันนั้น พอเลเวล60 เราจะมาใส่ขวานโพกัน ดาบโพขวานโพนะครับ ดาบข้างหนึ่งขวานข้างหนึ่งก็ได้นะครับ เลเวล60 พอเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ จนเลเวล75 เราจะไปซื้ออาวุธลูสกะมาใส่นะครับ อย่างที่ผมโชว์อยู่ในช่องตอนนี้ นี่ครับ จะมีขวานอันนึงแล้วก็ดาบอันนึง จะใส่ขวานข้างนึงดาบข้างนึงก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ หรือจะใส่ขวาน 2 ดาบ 2 ก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ของลูสกะเนี่ยแหละครับ เจาะสัก 3 รู 4 รูใส่การ์ด strength นะฮะ เน้นนับเป็นการ์ด strength นะ เพราะสายตีเดียวจะใช้ค่า strength เป็นหลักนะครับ ก็เจาะสัก 3-4 รูนะครับ ทั้งดาบทั้งขวาน หรือไม่ก็คือ2ข้างอ่ะ ทั้งมือบนมือล่าง เจาะสัก 4 รูก็ได้นะครับ ใส่การ์ด strength 7 ถ้ามีก็ใส่ S ไปเลยก็ได้ แต่ไม่แนะนำไม่ทำเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนอีกทีหนึ่งตอนเลเวล75 Master หรือไม่ก็ 120 Master นะครับ เราจะใช้ขวานธรรมดาลูสกะ 75 เนี้ยเลเวลไปจนเลเวล 120 เลยนะครับ เราค่อยไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่งช่วงหลัง Master นะ จะได้ไม่ต้องทำบ่อยนะครับ พอหลัง Master จะใช้อาวุธอะไรนะครับ ก็อย่างที่บอกก็จะมีอาวุธ 120 AC นะครับ ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับ เนี่ยมือบนนะครับ ถ้ายังเลเวลไม่ถึง 120 Master ก็ใส่อาวุธ 75 ไปก่อนก็ได้นะครับ 15 Master มันจะเป็นของลูสกะสีม่วงนะฮะเขาเรียกว่าลูสกะคิตตันนะครับ เป็นขวานเหมือนกัน เราก็ไปหามาใส่ได้ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับลูสกะคิตตัน ก็ใช้เลเวลไปจนเลเวล 120 แล้วก็เปลี่ยนมาใส่ขวาน AC อันนี้ครับที่ผมบอกนะครับ โอเค เรื่องอาวุธผ่านไปนะครับ ประดับที่ใช้เราจะใช้เป็นประดับโจมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหวน strength นะครับ ถ้าเป็นของธรรมดานะ แหวน strength นะครับ บวก 18 ถึง 20 ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ แล้วก็ถ้ามีนะครับ ก็เป็นแหวนแดงที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะ ผมใช้แหวนแดงบวก 17 2 ข้างนะครับ แล้วก็หูโจมนะครับ อันนี้ต้องเป็นหูโจมเท่านั้นนะครับ เบสบวก 20 นะครับ ที่ผมใช้อยู่ 2 ข้าง แล้วก็สร้อยเลือดนะครับ ผมใช้บวก 12 จะบวกเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ตามงบที่มี ต่อมาเป็นผ้าคลุม ผ้าคลุมผมจะแนะนำเป็น2ผ้าคลุมนะครับ มีผ้าคลุม drop อันหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะมี all status บวก7แล้วก็วิ่ง 15% drop บวก1นะครับ ก็มันไม่ค่อยดีอะไรมากสำหรับ Blade หรอกครับ แต่ว่ามันก็พอใช้ได้นะครับ ส่วนผ้าคลุมที่ 2 จะเป็นผ้าคลุม โจม 320 นะครับ Attack บวก 320 นะครับ อันนี้ ถ้ามีก็ใส่ก็ได้นะครับ เพิ่มโจมนะครับนี่ นะครับ ส่วนผ้าคลุมที่ 3 นะครับ ที่ผมจะแนะนำเผื่อเอาไปลงบอสลงอะไรนะครับ เป็นคลุมมังกร ไม่ใช่คลุมมังกร คลุมกระทิง คลุมอะไรเนี่ย Cock of Babe น่าจะเป็นคลุมกระทิงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดชื่อมัน นะครับ ก็ all status บวก7เหมือนกันนะครับ เท่ากับคลุม drop แต่อันนี้จะเป็น HP บวก 10%นะครับ ก็จะเป็น all status บวก7วิ่ง 15 เหมือนกัน แล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเป็น HP บวก10นะครับ ตรงนี้ โอเคนะ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ ผ้าคลุม ต่อมาเป็นหน้ากาก นะครับ หน้ากากอันนี้ผมจะใช้เป็นหน้ากาก HP 10 นะครับ ตัวนี้ผมเอาไปลงบอสนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้ความแรง damage ก็เป็น บวก Attack Rate 10%ก็ได้นะครับ All Status บวก5จะเป็นหน้ากากมังกรเหมือนกันนะครับ อันนั้น หรือจะเป็นหน้ากากอื่นๆก็ได้นะครับ All Status บวก7อะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้ามี นะครับ ส่วนแฟชั่นอันนี้ผมใส่แฟอะไรเนี่ย แฟชั่นเราจะใส่แฟมังกรนะครับ นี่แฟมังกรครบเซต4ชิ้นนะครับ จะได้ Attack บวก 10%แล้วก็โอกาส cri บวก 10%แล้วก็ความเร็วบวก 10%นะครับ เอาเป็นแฟ D หรือแฟ L นะครับ2แฟนะครับ แฟ D จะได้ ถ้าเกิดใส่ผ้าคลุมกับหน้ากากมันจะเป็น ค่า status อีกอย่างหนึ่งนะครับ แฟ L มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ไปหาดูกันได้นะครับ ส่วน 4 ชิ้น ถ้าเกิดใส่แค่ 4 ชิ้นนะครับ status เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำว่าใส่ L หรือ D ก็ได้นะครับ ถ้าใส่แค่ 4 ชิ้น นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองตีมอนกันดีกว่านะครับ แนะนำการใช้ skill ใช้อะไรด้วยนะ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นเซต120 แล้วกันนะครับ ในการทดสอบ ก็นั่งโม้นานเลยครับ buff ไปตั้งนานละ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะเล่น Blade นะครับ ควรจะมีลิงเดินตามมานะครับ เอามา buff นะครับ แต่ขอเก็บของด้วยแล้วกัน มีลิงเดินตามมาเดิน buff นะครับ แบบนี้แบบที่ผมเล่นอยู่ ผมจะมีตัว ring master เดินตามอยู่นะครับ โอเค skill ที่เราจะใช้นะครับ จะเป็น skill โจมตีนะครับ เพิ่มพลังโจมตี เดี๋ยวผมขอ ปึ๊บลาก skill มาให้ดูแป๊บหนึ่ง ก็ skill ที่ใช้นะครับของ master ก็จะมีอยู่อันเดียวนะครับ อันนี้ จะเป็นเพิ่ม damage นะครับ เท่าไหร่เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ เพิ่มความเสียหายขณะใช้อาวุธ 2 ประเภทอาวุธมือเดียวบวก 150 นะครับ ก็คือ damage บวก 150 นั่นเองนะครับ ส่วน skill ที่ 2 ที่เราจะใช้นะครับ จะเป็น skill นี้ครับ ของคลาส Mercenary นะครับ Empower Weapon นะครับ เพิ่มพลังโจมตีธาตุในอาวุธนะครับ ก็อาวุธที่ใส่จะต้องบวกธาตุด้วยครับ ถึงจะใช้ skill นี้ได้นะครับ แล้วก็ skill ที่ 3 กับ skill ที่ 4 นะครับ จะใช้ได้2 skill นะครับ ก็คือถ้าเกิดใครใช้สายขวานนะครับ ขวานมือบนนะครับ จะเป็น skill ของข้างบนนะครับ จะเป็นของสายขวานนะครับ มี Smite Axe กับ Axe Mastery นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครเล่นดาบเป็นหลักนะครับ จะใช้ข้างของสายล่างนะครับ ก็จะเป็น Blessing Sword กับ Sword Mastery นะครับ มันอ่านว่าอะไร Sword ป่ะ Sword Sword นั่นแหละ โอเคนะครับ อ่านผิดขออภัยนะ โอเคครับสำหรับ Blade สายตีเดี่ยวก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำ Blade สายลากกันต่อนะครับ Blade สายลากจะค่อนข้างเล่นยากหน่อยนึงนะครับ เพราะว่า skill มันค่อนข้างช้านะครับ Blade สายลากนะครับ status ที่แนะนำให้ลงก็คือลง STA ล้วนไปเลยก็ได้นะครับ หรือจะลง STA คู่กับ Dex เป็นสัดส่วนไปก็ได้นะครับ STA สัก 120 แล้วที่เหลือก็ลง Dex อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ถ้ามียาไหยาเลือดเยอะๆนะครับ ก็ใช้ step นี้ได้อยู่นะครับ STA ไม่ต้องลงเยอะนะครับ ก็ไปลง Dex เยอะๆ เพื่อเอาความแรงของ skill นะครับ skill ที่ใช้ในการลง skill ของ Blade สายล่างนะจะเป็น Sonic Blade นะครับ ตัวนี้นะครับ skill level 70 นะครับ ก็ skill มันค่อนข้างจะช้านะครับ ก็ใช้ Action Slot นะครับ ใส่ใน Action Slot แล้วก็ skill เอา skill เอานะครับ แล้วก็เซตที่ใส่จะค่อนข้างคล้ายๆกับ Blade สายตีเดี่ยวนะครับ จะใส่เป็นเซต105 นะครับ เพราะว่าเซตนี้มันจะได้ค่า status ที่เป็น เดี๋ยวผมใส่ให้ดูครับ เซต Blade 105 นะครับ จะได้ค่า status บวก Def 15% นะครับบล็อกใกล้ไกลอย่าง 15% แล้วก็ HP 15% ซึ่งมันจะได้เลือดนะครับ จะทำให้ Blade สายลากค่อนข้างจะอยู่ทนหน่อยนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าจะทำ Blade สายลากก็มาใส่ 105 เลยนะครับ แล้วก็ประดับที่ใช้นะครับ จะใช้เหมือนกันเลยก็ได้นะฮะ จะได้ไม่ต้องทำเยอะนะครับ เผื่อไปรีสายตอนหลังนะครับ หรือถ้าเกิดมีงบนะครับ ก็ไปหาแหวน STA บวก 18 มาใส่แทนแหวนแดงนะครับ แล้วก็หูใส่หูป้องกันเอาก็ได้นะครับ บวกสัก 14 นะครับ ไม่ต้องทำเยอะ แล้วก็สร้อยเลือดนะครับ โอเค แล้วก็ผ้าคลุมก็จะเป็นผ้าคลุมมังกรนะครับ ไม่ใช่ผ้าคลุมมังกร ผ้าคลุมกระทิงนะครับ บวก All Status บวก 7 บวกความเร็ว 15 แล้วก็ HP 10% นะครับ คลุมนี้นะครับ หรือถ้าหาไม่ได้จริงๆก็เอาคลุมอะไรก็ได้นะครับ ใส่ไปก่อน วิ่ง 15 อะไรเงี้ย ใส่ไปก่อนนะครับ ส่วน flare ก็เหมือนกันนะครับ ใช้เหมือนกันเลยนะครับ โอเคนะครับ คือผมจะไม่แนะนำอะไรมากนะครับสำหรับ Blade สายลาก เพราะหลายคนไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้ว ถ้าเกิดจะมาเล่นลากจริงๆ ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะไปจ้างเขาลากเอาแล้วเราลง skill เอาดีกว่าเนาะ อันนั้นจะดีกว่านะครับ ถ้าเล่น Blade สายลากนะครับ แล้วก็มาถึง ช่วงสุดท้ายนะครับ จะมี trick แนะนำสำหรับอาชีพ Blade หน่อยหนึ่งอาชีพ Blade เนี่ยเป็นอาชีพที่เล่นไม่ยากเล่นง่ายนะครับ แต่หลายคนอาจจะว่า เล่นแล้วทำไมไม่แรงเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องบอกก่อนนะครับ อาชีพนี้เล่นไม่ยาก แต่ว่าจะทำของให้โหดนะครับ ต้องมีงบทำค่อนข้างเยอะนะครับ ของต้องทำบวกเยอะๆทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวานประดับนะครับ ทุกอย่างชุด นะครับ เจาะใส่การ์ดดีๆนะครับ คือถ้าจะทำให้มันแรงๆนะครับ มันจะหมดเยอะมากนะครับเพราะว่าของอาชีพนี้มันค่อนข้างแพงนะครับ ใครที่อยากเล่นแล้วอยากให้ไปให้สุดนะครับ ก็ แนะนำว่าต้องเตรียมตังค์ไว้เยอะๆหน่อยนะครับ <laughs> เล่นไม่ยากครับ แต่ว่าของแพงแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิป Blade แนะนำอาชีพ Blade นะครับ ก็จบลงไปนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะครับ สามารถสอบถามได้ ในใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะ inbox เข้ามาถามในเพจก็ได้นะครับ เรื่องวิธีการเล่น หรือถ้าเกิดผม มีข้อบกพร่องอะไรตรงไหนนะครับ สามารถติชมแนะนำได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ